สองคนนี้นั่นนะคะพ่อ
ผมขอเปลี่ยนทีมครับ ดูแล้วถ้าจะไปไม่รอด
คนที่ทำให้ทีมไม่รอด คงไม่ใช่พวกฉันหรอก แต่น่าจะเป็นนายนั่นแหละ
พ่อก็รู้ว่าผมไม่ถูกกับสองคนนี้ ทำไมพ่อทำแบบนี้ครับ
เพราะว่าฉันไว้ใจคนสองคนนั้นแล้วฉันต้องการให้โอกาสพวกเขา
สองคนนี้เหรอคะ เราคงเป็นทีมที่มีปัญหากันมากที่สุด
อ้าวก็ถ้าอยากไปถึงจุดหมายก็ต้องหาทางแก้ปัญหากันเองสิแล้วไม่ต้องมาบอกฉันเพราะฉันไม่สนใจว่าจะแก้ปัญหากันยังไง สิ่งเดียวที่ฉันต้องการก็คือ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ แบรนด์ของสินค้า ที่เธอทั้งสองคน ตั้งต้นมันขึ้นมาจะต้องสามารถทำยอดขายได้ชนะ คอลเลกชันล่าสุดของฉัน เข้าใจไหม
ฉันขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าอย่ามาเป็นตัวถ่วงพวกฉัน
ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงผมกับทรายเนี่ยจะงานเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรืองานอื่นๆ แต่ผมตกลงกับพ่อคุณแล้วว่าจะทำให้เต็มที่ ผมจะพยายามเป็นสองเท่า
ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ห่วงตัวเองเถอะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะมีปัญหามากกว่ากัน
นี่เธอ
ทำไม
ทำไมล่ะ
พอได้ละ จะทะเลาะกันเองทำไม
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เรามาแบ่งหน้าที่เพื่อวางแผนกันดีกว่า ใช่
อ่ะ นี่ ให้คะแนนเท่าไหร่
ห้าครึ่ง
สี่อะ
สี่ ทำไมให้น้อยจังอ่ะ มันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ นายล่ะ วิจารณ์มาตรงๆแรงๆเลยก็ได้นะ
สาม
สาม
คุณเรียนออกแบบมาไม่ใช่เหรอ แต่ดูเหมือนคนออกแบบไม่เป็นดูไม่มีอะไรโดดเด่น ถ้าให้ผมเสียเงินเป็นหมื่นๆเพื่อซื้อโซฟาตัวนี้เนี่ย ผมไม่มีวันเสียเงินเด็ดขาด
ถ้านายเก่งมากก็เชิญนายทำเอง
เอาก็คุณบอกให้วิจารณ์ตรงๆแรงๆไม่ใช่เหรอ
อ้าวยายฟ้า ฟ้า
โกรธผมอ่ะ ไม่มีเหตุผลเลยนะ
ก็นายตำหนิผลงานฉันนี่ นั่นแหละเหตุผล นายไม่ได้เรียนออกแบบ นายจะไปรู้อะไรล่ะ
ผมมาแค่พูดความจริง คุณเองก็บอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าให้ผมวิจารณ์ตรงๆแรงๆผมแค่พูดความจริง แล้วความคิดเห็นส่วนใหญ่ ก็เป็นในทิศทางเดียวกัน คุณต้องรับให้ได้ เพราะอีกหน่อยเนี่ย คุณจะต้องเจอคำวิจารณ์อีกเยอะ
ใครด่ามาฉันก็แค่ด่ากลับ
คุณจะด่ากลับทำไม ถ้าคุณสวนลูกค้ากลับมันจะมีประโยชน์อะไร คำวิจารณ์คำตำหนิ มันอาจจะฟังดูไม่น่าฟังสักเท่าไหร่ แต่คำวิจารณ์คำตำหนิพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองไม่ใช่เหรอ
พูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง